ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีในเช้าของวันที่ 28 ของวันพฤหัสของเฮาเดือนกรกฎาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้กะมาพ้อกันมื้อใหม่ แต่ก็เป็นหม่องเก่าหม่องเดิมเนาะค่ะเนาะ หม่องหาอยู่หากินของหมานๆอีสานม่วนของเฮาเนาะค่ะ ก็มาพร้อมอาวุธคู่ชีพของเฮาก็คือเบ็ดตกปลาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาคนเดียวชายเดียวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะขอกำลังแรงใจจากพี่น้อง FC เนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับหมานๆอีสานม่วนในเช้ามื้อนี้เด้อค่ะเด้อ มาหาอยู่หากินว่าสิหมานส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้กะเริ่มลงเบ็ดได้ประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กะวางเบ็ดไว้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หมานๆอีสานหาอยู่หากินเฮามื้อนี้กะขอกำลังแรงใจเนาะค่ะ จากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้มื้อนี้เนาะ หมานๆอีสานม่วนเนาะค่ะเนาะ มาหาอยู่หากินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ หาเพื่อลูกเพื่อเต้าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า ขอกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ให้แน่ ฝากติดตามให้แน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวกะสิตั้งกล้องไปเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ สำหรับเช้ามื้อนี้กะ แดดกะสีอ่อนๆ ยังบ่ทันฮ้อนปานใดเนาะค่ะ ยังสามารถตั้งวิดีโอได้อยู่กะ เดี๋ยวกะสิเอากล้องนี่แขวนคอไว้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเฮาสิได้เบิ่งนำกันว่าหมานๆอีสานม่วนมื้อนี้สิหมานหาอยู่หากินส่ำใดเนาะค่ะเนาะ จ้า เดี๋ยวเอากล้องใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ซองนี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาปลาเข้ากินเบ็ดกะสิดึงเบ็ดบ่ทัน ก็เลยต้องแบบนี้เนาะค่ะ บางทีกล้องก็อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเนาะค่ะเนาะ กะพี่น้องเนาะ จ้า ปลาก็เข้ามาดมเหงื่อปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้ตัวใหญ่บ่ เสียงปลาขึ้นเนาะค่ะ ปลาชะโดหลายอยู่นี่ ปลาโดใหญ่ เมื่อวานกัด นี่ละ เมื่อวานนี่ปลาชะโดกัดเบ็ดขาด <laughs> ได้ยักเบ็ดใหม่ ปลาชะโดหลายค่ะ บ่อนี่ นี่ค่ะเด้อ กล้องอาจสิบ่ชัดเจนปานใด เพราะว่าหมานๆอีสานม่วนกะสิขยับมือไปนำเนาะค่ะ ขยับไปนำกล้องแน่ กล้องก็สิลายตา <laughs> ค่ะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ได้โตหนึ่งค่ะพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้หน้ากล้องนะคะเนาะ อาจสิเห็นอยู่ดอก <laughs> ตัวสวยค่ะ ไซส์สวยจ้า ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวยจ้า เข้ามาแล้ว จังซี่ล่ะจ้า ประเดิมไปแล้ว ตัวนะคะเนาะ ขออนุญาตเอาปลาใส่กระเป๋ากันนะคะเด้อ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองเนาะจ้า ของเช้ามื้อนี้เนาะ ตัวที่สองแล้ว ไซส์กำลังสวยเลยนะคะ ไปลง โอ้ย ติด หม่องเก่าหม่องเดิม คลื่นน้ำแฮง มื้อนี้ลมแฮงจ้ะ ลมเข้ามา แต่ก็ต้องจ้องเบิ่งเบ็ดดีๆเนาะค่ะว่า มันเป็นคลื่นน้ำ หรือว่าเป็นปลากินเบ็ดเนาะ หมานๆอีสานม่วนกะมีประสบการณ์เนาะค่ะว่า อันนี้เป็นปลากินเบ็ด หรือว่าเป็นคลื่นใต้น้ำจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาแล้ว กำลังดมเนี่ย อันนี้คลื่นแฮงเนาะค่ะ คลื่นแฮงเลยนี่ คลื่นลมแฮง เอาเบ็ดไว้กันไว้นะคะ ทับกันไว้ พอเวลามันเกิดคลื่นใต้น้ำ มันก็สิบ่โยกเบ็ดเฮาให้ไปกอกับกิ่งไม้ใต้น้ำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากิ่งไม้ใต้น้ำมันหลายค่ะ เอาเหยื่อหล่อน <laughs> สงสัยสิเป็นหอยเชอรี่กินเนาะค่ะเนาะ ซั่นก็เป็นปลาซิวสิ จะเข้ามากินเหยื่อ กินเหยื่อของเฮา เพราะว่าเฮาตกเหยื่อหน้าดินเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า เฮาตกหน้าดิน เฮากะสิ โอกาสที่พวกหอยเชอรี่หรือว่าพวกปลาน้อยก็สิตอดกินเหยื่อเฮาเล่นโดยเฮาบ่รู้ ก็ต้องพยายาม พยายามขยับเบ็ดหรือว่าเบิ่งเบ็ดเรื่อยๆ ถ้าเบ็ดมันเงียบก็แสดงว่าเหยื่ออาจสิหล่อนไปแล้ว เฮาบ่รู้จั่งซี้จ้า ก็สิมีหอยเชอรี่ดึงไปกินแหน่ กุ้งแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ ขยับเบิ่งประมาณ 2-3 นาที ขยับเบิ่งเบ็ดเบิ่ง อ่ะ สีเหลืองกินแล้วพี่น้อง มุบมามุบมาแบบ ถ้าเฮาซูนเบ็ดบางเทื่อปลาเพิ่นกะระแวงเนาะค่ะ คันระแวงเพิ่นกะสิ เพิ่นระแวง ปลาระแวง บางทีก็เป็นปลาน้อย เพิ่นก็เข้ามาตอดขี้กระเดือนซื่อๆ เพิ่นก็ดมบ่ได้ เพิ่นก็ดมเหยื่อซื่อๆ ซี้นะคะ แล้วเพิ่นก็ไปซี้ ยังอยู่อยู่ เมื่อวานก็มาตกที่ช่วงนี้ล่ะค่ะ ที่ได้ปลาไซส์ 4 ตัวโลนะคะ ก็ได้ไปเผาสู่ลูกกิน ก็แล้วแลงอีหลี อันปลาชะโดเขามากวนเมื่อวานนี้ก็เลย ปลาน้อยปลานิลจั่งซี้สิบ่กล้าเข้าใกล้ ถ้ามีฝูงลูกปลาช่อนปลาชะโดเข้ามาจั่งซี้ เพิ่นสิย้าน เพิ่นสิหนี เมื่อวานนี้กำลังสิหมานๆ เด้อค่ะ พอฝูงปลาชะโดเข้ามาเนาะค่ะ ปลาน้อยแตกหนีหมด สีแดงตอดแล้ว มอบๆ แล้ว เริ่มตอดแล้ว ถ้าเบิ่งเพิ่นผลงานเพิ่นสิเป็นปลาไซส์ใดเนาะค่ะ ก็เบิ่งก่อน ตอนนี้กำลังดมเหยื่ออยู่ มุบมุบมุบ ก็เดาบ่ถืกหรอกค่ะว่าสิเป็นปลาไซส์ใดเนาะ เพราะว่า ถ้าเพิ่นเข้ามาส่วนมากก็สิเป็นปลานิล เพราะว่าแถวหน้านี่ น้ำก็สิค่อนข้างลึกอยู่ประมาณครึ่งเอวได้เนาะค่ะ เพิ่นเข้ามาตอดเหยื่อ แต่ว่าเพิ่นบ่ดึง ก็อาจสิเป็น เพิ่นก็สิเป็นปลาน้อยจั่งซี้เนาะจ้า ปลาน้อย เพิ่นฮุบเหยื่อบ่ได้ เพราะว่าเบ็ดกะเบอร์ใหญ่เนาะค่ะ ใส่เบ็ดเบอร์ 9 ใส่เบ็ดเบอร์ 9 ตอดเหยื่อซื่อๆ บ่ดึง มุบมับมุบมับ บางเทื่อก็เป็น นี่ค่ะ เริ่มอวยแล้ว สีเหลือง ไปเลย ดึงไป รู้สึกว่าสิดมเหยื่อโดนเนาะค่ะ น่าสิเป็นปลาน้อยไปจั่งซี้ เพิ่นสิฮุบเหยื่อบ่ค่อยได้ คันปลาน้อยเพิ่นสิฮุบเหยื่อ ดมขี้กระเดือนเล่นซื่อๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อตัวนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ดวงนี้หมานปลาใหญ่เด้อนี่ ดวงนี้ตั้งแต่ปีกายพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง เบ็ดดวงนี้ หมายถึงคันเบ็ดนะจ๊ะ ซุมอื่นนี่ รุ่นเดียวกันหักเบิดแล้ว มีคันนี้แหละอยู่โดนกว่าหมู่ <laughs> อยู่โดนกว่าหมู่ 2-3 ปีแล้วเบ็ดคันนี้เนาะ เดี๋ยวลงมุมนี้นะคะ ปลาที่เข้ามุมนี้จ้ะ โตใหญ่พร้อม เขามุมนี้มันเป็นคือจั่งเป็นพงปลาไปซั่นนะค่ะ หมานๆอีสานม่วนมากกะสิรู้จักหม่องเนาะค่ะว่า ตกหม่องใดลงหม่องใดจั่งซี้ จั่งสิได้ปลา ก็สิบ่ได้ย้ายหม่อง ยากก็คือมาฮอดปึ๊บก็ลงหม่องที่เฮาเคยลงเลยจั่งซี้จ้ะ เบิ่งกันนะ ปลาอีหยังก่อดึงขี้กระเดียนนี่ ดึงซอยเหยื่อเบิดแล้วเนี่ย ปลาน้อย ถ้าปลาใหญ่เพิ่นเข้ามาเพิ่นสิดึงวืดจึ๊บโลด บ่เสียเวลาตอดเหยื่อโดน เปลี่ยนขี้กระเดียนออก เอาขี้กระเดียน เอาแบบใส่น้อยๆลงก่อน เหวี่ยงเบ็ดบ่ถ้วนเลยล่ะ ลองมันก่อนเนาะค่ะ เหยื่อน้อยเบิ่ง ลางเทื่อกะสิเหยื่อใหญ่หลายเพิ่นกะสิฮุบเหยื่อบ่ได้ นี่ เหยื่อใหญ่โพด โอ้ย หล่อนเงียบแล้วพี่น้อง เบิ่งทรงน่าสิเป็นปลาซิวน้อย ปลาซิวอ่าวกับตัวใหญ่ค่ะ ดึงเบ็ดเฮาปุ๊บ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 โลด คันเพิ่นมาฮอด ปลาซิวเป็นปลาที่บ่ย้านผู้ใดเด้อค่ะ มาฮอดแล่นตำเอาโลด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของ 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 ของกันพี่น้อง ตกปลาต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากิน ฝึกความอดทนของเฮานี่แหละ เฮาก็ท่องไว้ว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว <laughs> แล้วก็เนาะ โอ้ย ตอนนี้ก็ประเดิมไปแล้วสองโตนะคะเนาะ สองโตใส่สวยจ้า โอ้ย คลื่นน้ำคือแฮงแท้เนาะ คลื่นน้ำแฮงโพด ตาย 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 คลื่นน้ำแฮงแบบนี้ก็ต้อง <laughs> เปลี่ยนเบ็ดใหม่เนาะค่ะ บ่ไหว คลื่นแฮงโพด เพิ่นก็สิ พี่น้องไปข้างในก็ได้ค่ะพี่น้อง เห็นปลาไฟของ น้ำแห้ง โอ้ย มื้อนี้คลื่นน้ำแฮงแต่เช้าเลย คลื่นน้ำแรงวันนี้ ถ้าคลื่นน้ำแฮงสิ โอกาสที่ปลาจะงุบเหยื่อน่ะยากเนาะค่ะ ปลาฮุบเหยื่อยาก ถ้าสถานการณ์แบบนี้นะคะ แนะนำให้ไปตกในพุ่มไม้ หรือให้ไปตกตรงที่มีกอไม้หรืออิหยัง เพื่อที่จะช่วยต้านแฮงคลื่นนะคะ จะต้องย้ายเข้าไปใน อาจสิเปลี่ยนแผนใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าคลื่นแฮงสิ ปลาฮุบเหยื่อยากค่ะ เพราะว่าเหยื่อเขาสิแกว่ง แล้วเบ็ดเฮาก็สิเกาะกิ่งไม้ง่ายมากเลยเนาะค่ะ เพราะว่าคลื่นใต้น้ำมันสิโยกแฮง มันสิเฮ็ดให้เบ็ดเฮาข้อง เบ็ดก็สิติดกิ่งไม้ง่าย ก็อาจสิย้ายแผนใหม่เนาะค่ะ อาจสิเข้าไป อาจสิได้หันหน้าเข้าไปในแบบ หันหน้าเข้าในพุ่มไม้จ้า เพราะว่าคลื่นแฮงอีหลีมื้อนี้ คลื่นแฮง อาจสิหันเบ็ดเข้าไปในข้างใน เนี่ย หันเข้าไปในแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า จั่งซี้ หลีกเลี่ยงการปะทะ กะเบ็ดเฮาก็สิบ่ได้พันกิ่งไม้เนาะค่ะ จั่งซี้จ้ะ อวยเข้าข้างในแบบนี้แหละ เดี๋ยวลองหันหน้าเข้าข้างในกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยจ้า ต้องหันเข้า ลองเบิ่งก่อน จึ๊บ ประมาณนี้จ้ะ ต้องอวยเข้าแบบนี้ค่ะ ติดหญ้าสิเห็นบ่ ยังบ่ทันฮอดไสอยู่ กะหญ้าเกาะเบ็ดแล้ว อุ้ย ตายแล้วกู นี่นะคะ ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ เพราะว่าคลื่นลมแรง คลื่นลมแรง โอกาสปลากินเบ็ดยาก เราก็ต้องกลับหัวมาลันใหม่ นี่จ้ะ แต่ว่าปลาเพิ่นสิเข้าฝั่งให้เฮาบ่ คันตัวนี้บ่เคก็สิได้ย้ายหม่องใหม่อีกเด้พี่น้อง ฮ้อนจุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บอยู่นี่เนี่ย เดินไปแล้วสองตัว <coughs> ไซส์ใหญ่ ไซส์สวย นี่จ้ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์สวยจ้ะ สองตัว ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ได้สองตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับหน้าเบ็ดไปทางเดียวกันกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเวลาดึงเบ็ดขึ้น มันบ่ถนัด ต้องหันหน้าเบ็ดไปทางเดียวกัน เดี๋ยวเวลาเฮาดึงเบ็ดขึ้นจั่งซี้ คันก็สิบ่ได้พันกัน เพราะว่าหน้าเบ็ดมันแคบค่ะ ถ้าหน้าเบ็ดมันแคบ เฮาก็ต้องอวยให้ได้ทางเดียวกัน เพราะเวลาเอาเบ็ดขึ้น มันจะเอาขึ้นบ่ได้ พันกัน เดี๋ยวอวยมาตรงนี้นะคะ ถ้าบ่เคก็สิย้ายหมายใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ย้ายไปตั้งหลักหม่องใหม่ เพราะว่าตรงนี้มันคับแคบไหมคะ คับแคบแล้วก็คลื่นใต้น้ำแฮงโพด ถ้าคลื่นใต้น้ำแฮงอย่างเงี้ย โอกาสที่ได้ปลานี่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องย้ายหมายใหม่ แล้วก็นิ่งเกินไป บ่ได้ยินเสียงปลาฮุบเหยื่อเลยเนาะค่ะ ปกติมันต้องมีเสียงปลาฮุบเหยื่อพุบๆ มันนี่เนาะ แต่นี่มันเงียบเกินไป คันเงียบเกินไปก็แสดงว่าแถวๆ นี้ เจ้าที่เขาอยู่ก็คือปลาชะโด เขาสิลอยๆ วนอยู่แถวนี้ ถ้าปลาชะโดลอยวนอยู่แถวนี้ โอกาสที่ปลาน้อยหรือปลานิลปลานี่เข้ามานี่ยากเนาะค่ะ เพราะว่าเขาย้านเนาะ ปลาชะโดเขาฮ้าย แล้วเขาก็กินปลาน้อยทุกชนิดเนาะค่ะ เนี่ยถ้าย้ายมาจั่งซี้แสดงว่ามันเงียบๆ อยู่ แสดงว่าปลาบ่เข้าเนาะค่ะ เดี๋ยวสิย้ายหมายไปทางพุ้นเด้อค่ะ เขาทางพุ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าย้อนไปทางแสงแดด โทรศัพท์เพิ่นก็ฮ้อนเนาะค่ะ